นะแม่
กลมเกลียว
มาหลวงกองเกี่ยวน้องเดียวตามหา
อ่าพอนะครับ
สาธุกับสาธุบุญกับ
สาธุสาธุนะ
มันเดียวลบก็มาพบโนรา
ทำบุญรวมกับมโนราเป็นโยน้องเดียว
พบกันแล้วน้องโอ้
ขอบคุณแม่นะ
เอใจคันเป็นรางวัลนำใจ
มีบุญพาดก็มีวาสนาวัดอย่างงามวงศาไม่ใช่ว่าวัดอย่างใหญ่แม่นะ
มันแล้วแล แล้ววัดนี้ยังลำบากคนต่างนี่ก็ไกลแต่แม่ยังมีใจ คุณปอยเขาไม่ไล่คน มารวมใจกัน
ส่วนบุญนะครับ
รวมกันตุกทาน รวมตำทาน มาสร้างแม่อย่างนางให้บ้าน พี่น้องนะ ทานได้ได้ป้อง
กับส่วนบุญแม่ยานะ
เอกเกือนุนให้ได้บุญทุกคน ให้ทุกท่านมีแต่โชคชั
สาธุ รับส่วนบุญนะครับรับส่วนบุญนะครับ
ย
ดีสามโนราเข้ามาว่ากลอนสอดแม่
เออปีเดียวเออก่อนสด
หมุดโตแบบบอด
รับส่วนบุญ
และหมุดโตบอดกันที่พอที่จดใส่ให้ลำเอาส่วนกุศลให้พ้นบุญนำใจ สุขีมีสุขใครตุก พี่น้องนะไปตุกอายุที่มา
มีหัวใจวันนี้ใสสะอาดปีเดียวเรารักชาติรักศาสนา
น้องปิญโยผู้มินและต้องสิ้นโนรา แม่จานายนั่งก็มากันและคลื่นร้อยไม่แม่ที่มาแลกกองลุยเหมือนฟังเสียงคลุย แม่นาร้อยนุกเหมือนซ้ำกุกนกกัน
อ่าปีนึงแม่เป็นซี่ปีแล้ว
แม่เป็นซี่กับ
แม่แม่เป็นซี่จากภูเก็ตครับ
เอาค่าตั๋วกับ
จากภูเก็ต นี่เมืองเพชรอันดามันแม่เป็นสีลูกนั้น นังกราพันธา
กวางสามยอดซอย คงจะร้อยอู้
ขออำนาจราชครูมาอยู่เกษาแม่นาปนาให้มาอยู่เกษา
เห็นแล้วน้องเฟิร์นไวไวเดินมา
เดินมาเดินมาแค่เดินมาเดินมา
เออจากเล่น้อยไม่เคยน้อยน้ำใจ เอาแม่นูพันควักร่างวันเลวแล้ว
หลวงจากเปล่าให้น้องเบาสาวไร แม่นา แม่นูพัน
แต่มันเจอปีนี้
ถึงอย่างไรเรารวมให้กับวัดว่า คนหินคนหุยคนลานลุยคนลาเล็กตั้งคนหน้าเต้าคนเล็กอย่าลอกเล็กแม่นา
เออน้องจอยเดินคอยคอยมา
เออ แกเดินคอยคอยมา
เราเงินเราตรามาประทานส่วนบุญ รักชาติได้รักศาสนาเหมือนนางพิมพารักพระเรา
เอไม่ยอมฮอบจัวกันสมทบทุน
เออแลน้อง
อพลบุญนำพาชาวประชาบายใจ
เอาแม่เนียมซ้ำตีดเดินกรีดเดินไกลมานะ
แม่เออแม่เดินกรีดเดินไกลนี่แต่ยังเจ้าใจ แม่นะคงใจแม่นะแม่จากสมศรีเดินกรีดไกลเข้ามา รักสามลูกยาช่วยวัดว่าอย่างงาม
ยกมือสาธุให้รับส่วนกุศลขอบคุณประชาชนที่มากันหล่นลา
แล้วแม่รวมด้วยมาช่วยวัดยากงาม อติดตามทำบุญในเกลือนุ่นหัวใจ
เอาใส่ผ้าสีแดงเดินตาแยงไม้อยากจะทราบสุดใจว่าบุญลือชื่อไร
ช่วยตามสักทีเพราะปีมาเอ็นไกล เสื้อสีไรน้องโย บอกน้าใหญ่ให้กวางเสียงว่าเสื้อสีแดงเสน่ห์แรงไม่หมดฤทธิ์ให้ศักดิ์สิทธิ์ มาช่วยดลให้บังเกิดมนต์คลังนะน้องนะ บังเกิดมนต์คลัง
พี่เปิ้ลสตูลอยู่พื้นที่ใกล้จัง ความรักใครก็วันนี้ได้มา
โดมาจากสตูลกะขอให้ปูนพ้น น้ำบ่อน้ำแม่นะ ให้ครูหมอช่วยโดนได้มีบุญปากรักนะ
คนนี้ลาวเจ้าโซภาชื่อแท้แต่ก็ชื่อว่าแม่แอด แม่แอดแม่แอดแม่แอด
ขอบคุณครับมารดาไม้ ขอบคุณเลยไม่รู้ใจเสื้อสีแสน
โอ้
ขอบคุณครับขอบพระคุณแม่แอดแม่เดินมากลางแดดตึงเตาแก๊ส แม่เออ ตึงเตาแก๊สแต่แม่แอดยังไม่แก่
แม่แอดคนนี้ก็ ใจดีนักหน้า ถ้าเหมือนปลาขี้คมต้องไหวอมมา
ไม่ใจใจเตือนที่เตดแล้วสำหรับเอ็ดเม โอ้น้องย้วยเป็นคนสวยลำปาม
อะไรล่ะน้อง โอ้และนี่คนสวยลำปำตาแม่เดินทางไปภาคอีสาน
พี่
ให้แม่สำราญให้แม่ได้ตาหนูอามแม่นะ
ไอ้ว่าหมดเป็นลื้อแล้ว
โอ้เป็นแม่ไม้อย่างไรคำ
โอ้ไรกูไรกูจูคำนอนกลางน้ำแม่ระกำหัวใจ
แม่เจ้าอาวาสไม่คองคัด และแม่รัดชมยงส่งมาไหม
แล้วลูกบ่าวได้บวชแล้วพระนวดได้บวชใจคุณแม่อิ่มบุญมันปลูกนุ่นริมเรือนนะแม่เนื้อ
เออว่าชมยงให้ตรงเป่าไม้ เหมือน เหมือนได้วัดอย่างงามเราพาไปข้ามเขื่อน
แม่ควักซ้ำโนราแม่ว่าแกไม่เอื้อนเหมือนแกงหมูเตือนประจำเรือนใบใจ
อ่า รับมังผิดเดียวรับมังว่านะ
ความสุนทรเป็นกลอนครับกลอนครับกลอนครับ เฮ้เฮ้
ร้อย
เฮ้ เฮ้
เออที่ไม่ได้
เออควักจุลทรควักเป็นกลอนครับถึงรอนแม่ครับอย่ากลับไปไหน
สิบสามนาฬิกาทอดพระปายใบใจแล้วคอยแจ้งยอดให้ตลอด พี่น้องเออให้ตลอดไอทีตั้งเฟซบุ๊กนี่ตุกระตุก นี่ตุกระตุกโยมญาติว่าได้กี่บาทไม่แคล้วคลาดวันนี้กันแหละ
โอ้นั่งดังเมืองคอนเราจรมาในพื้นที่ทำเพื่อน้องพี่ก็เราต้องดีใจ
แต่บ้านเกิดปีก็อยู่ป่ายอม เคยกลม เจ้าตองตุงลูกปัตตาลุง น้องบ่าวเออ นี่ลูกปัตตาลุงเป็นลูกตุงคนไม้แล้วแหละ
แล้วแม่เจมค่ายปลาคนนี้พี่เดียวเออยังไม่มาทันใด
เขาไม่รักแล้วและกับโนรา
เออ
เสียงว่าจะไปหาหมอลำ
เออ
เออไปหาหมอล
ใกล้ปลานิน
เออ
ใกล้ ปลาตับทิมนายอนชมชิมแล้วพูดไปดูน้ำ
โจโย
พี่เดียวเฮอจอบจริงโนไปหาหมอลำ
เออหนูมันล่อล่อแล้วหน่อยนะ
ไปดัก
ปลาเอกล่อล่อแต้มคอกระโต
แล้วหัวใจมุ่งตรงแล้วข้ามาลงความเห็นตาเปรียบพระจันทร์วันเพ็ญที่ลอยขึ้นเด่นโพล
ว่าปลาไฟเป็นคนใหญ่คนโต
วันนี้ลูกพินโยมายืนโฆษณา
ว่า
อยากใครมั่งแล้วที่ยังไม่ก้าวมาตีเชิญมาทางนี้ พี่น้องเออมาทางนี้ซ้ำมาตาหน้ามนกับสามคนเรียกหา
แม่มนาดใจตั้งใจบูชา เจ้านครราชสีมาก็มาไม่ไกล
โอ้เดินทางโดมาจากโคราชพลัดที่โพลันยาโมอยู่ไหน
แล้วขอบคุณนาต้อยยังมีความร้อยใจ
นาต้อยนะ
เออ ร้อยใจร้อยใจร้อยใจ
ลงมาจากอีสานพอได้ปั้นมา รับรถบนนะเป็นนะ
ครับสาธุนะครับ ออกจากอีสานแม่กะปันมารุงพอถึงพัทลุงแล้วแม่กะมุงมา
เราได้สร้างทานงานนี้ปีเดียวเออได้
แน่นอนและน้องไว้รองรับแม่ยาจริงไหมล่ะหนุ่ย
ง่างบลานป่ากว่าทางเมยาอย่างงาม
ถ้าชีวิตยังไม่สิ้นชีวิตยังไม่สุดจริงแล้วไม่เนอ
เออไม่สู้
ถ้าสามคนเรายังเป็นมนุษย์ เราต้องสร้างให้สำเร็จ พี่น้องเออบอดสร้างเสร็จสวยมันเป็ดอาราม
แม่เออเดินทางมาตั้งแม่ยังหา
มาวัดอย่างงามนะน้องเออวัดอย่างงาม
ติดตามตะมุลบอกเกลือนุ่นน้ำใจ
โอ้แต่ว่ากับกลอนนั้นนี้มากวางกันหรือมิตรญาติ ทำบุญกันไล่มากมิตรญาติเขาเลื่อมใส
หน้าเวทีพวกเราสุดดีใจ
ดีใจและน้องเอ้ย
มิตรไม่ยกยางก็ได้เดินทางมาเพราะ
เอ้ยังเลยสุภาพบุรุษพี่โอ อท่านนายกวิสุทธธรรมเพชร
มาแล้วไม่ละน้อง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วปีเดียวเอ
ไว้กันให้เม็ด
อ
นั่งโนราได้สำเร็จ แน่ตีสุดพี่น้องเออ ไม่ใจลูกมาอ่อนแต่นายกพรและนะ
พอนายกวิสุทธิ์ท่านประดุจพื้นฟ้า
เออพี่โยเออแล้วท่านประดุจพื้นฟ้า
วันนี้ได้เห็นท่านมาเป็นประธาน
สาธุครับ สาธุครับ
ยินดีต้อนรับท่านนายกของเรา ช่วยแบ่งเบาอยากปลื้มรักลักท่าน
โอตานเฮยโมชอบแบบโบราณ
ตอนรับท่านในวันที่ผ่านมา
โอแล้วกล่าวหรือตอนรับรักน้ำเองเอ้ย
บอสบอสลง
โอแล้วกล่าวตอนรับ หรือขับบอดแม่ ท่านนายกเอ้ย
รับด้านบนนะครับรับด้านบนก่อนนะ
การกุศลนะครับรับบุญกุศลเพื่อบุญทุกคนนะครับ ให้วัดตังเป้พี่น้องเอ้ยครับได้สร้างแม่นางให้สำเร็จสักที อยากได้ยินเสียงตบมือจากพี่น้องสักครั้งได้ไหมครับขอบพระคุณครับ วันนี้พวกเราแนะนำตัวก่อนหลกนะครับผมนั่งน้องเดียว ไอ้ไรบึงบังบึงบัง อ๋อเดี๋ยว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 ก็หยาดครับนายกมากเครื่องเสียงตกใจ แป๊บเดียวแป๊บเดียวลง
เลกาวีกิ
เอ่อเก้าอี้ยังไม่หรอกนั่งนั่ง นะครับเอ่อแนะนำตัวครับนี่มาไอ้ไร อ่านอกปากเรากี่จอดตั้งนาน นะครับนี่มโนราภิณโญนะครับแล้วก็น้องน้อง
ลูกออดน้อยดารุงครับ
น้อง
ออดหน่อย
น้องออดนะครับน้องออด ซ้ำเอ่อซ้ำคนซี่ท้าพากันจุ้งนะครับพี่น้อง เอ่อยินดีต้อนรับท่านนายกพรท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรมามาเลยไหมครับท่านครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับทำทำบุญเลยไหมครับอย่างเดียว
ได้เลย อ่ะพอมาถึง
ฮะ ไม่เรื่องกินข้าวกินน้ำมันไม่ปลื้อเราต่อเดียวเพื่อข้าวน้ำมันแค่ไม่ลืมไม่ตะเกเหนื่อยนะแต่ถ้าว่าเบียร์นั้นบางทีลืมได้นะครับ
ครับครับ
คือทันได้ตุกสมัยเพราะว่าสโลแกนของท่านไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
ปันเปลือครับ
เออเวลาขึ้นไปอ่ะเสียงขึ้นมาแกเขียนว่า ผมพร้อมแล้ว จริงไหมว่าแววนี่ ไม่แล้วผมปลอมแล้วปลื้อไม่สัก อันนั้น ผมถ้ามาเล่นจ้าหลักกลางบัตรลุงพี่น้องตะวาโรไปแก้วรุ่นก็เอานายกนี่แหละเล่น ไปใจเลยแม่แม่ก็ ยังโยกันเป็นนะครับเอ่อยังให้กำลังใจกันตอนเดียวตอนป้าป้ากันพระคุณเจ้ากันน่าจะชั้นข้าวแล้วนี่ไก่นำโคกไปไหนเลยเดี๋ยว
ช่วยช่วยช่วยออดออดวันนี้ต้องเป็นบอดี้การ์ดโค้ด
ช่วยช่วยตีน้องช่วยตี น้องออดนะครับนี่บ้านอยู่ไหนน้องรู้นะโอ้คนป่ายอมกันนะ
โยป่ายอมครับ
โอ้คนป่ายอมมาต้านเป็นนะครับ
ครับแต่ว่ามาตัดหญ้าหัวชนอยู่ลำปั๊มนี่ครับ
โอ้ อยู่ป่ายอมน้องนะเป็นปลื้มกับใกล้มุกกับ ก็พี่น้องกันนะอ่าปากลุงกันเลยลุงลุงก็ญาติกับ
อันดูเด่นเหรอพี่
ดูกับปากมันจะดูกับตา
<laughs>
เอ่อ ก็ วันนี้เราถือว่าตอนทำเร็จนะพี่น้องนั้นเด็กเดียวชาวตรังเขาก็มาแล้วท่านนายกบุญเล่งครับฝากมาแล้วแล้วก็นี่ท่านนายกพื้นที่ท่านนายกวิสุทธ์ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังรอ เอ่อเอ่อกำลังใจจากท่านอยู่นะครับในในในครัวนี่นุ่มจีนกับพี่น้องนุ่มจีนกินนุ่มจีนแล้ว แล้วก็เรียกว่าแกงน้ำเคยวันนี้นุ่มจีนวันนี้มีอะไรก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ครับ
เด็กคืนนี้กันพี่น้องโยกันดึก แล้วแปลกนะครับรอบหนอก้นตอกจริงนะครับทีนี้ไม่แรงดีสักทิศจริง แม่ยาดลบันดาลจิตดลบันดาลใจให้สำเร็จหมด ทุกประการ
ครับ
นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือพี่น้องมารวมได้บุญแล้วก็ถึงอากาศร้อนแต่ใจเราเย็นเราใจเย็นเราไม่ตื้อว่าเราไม่เครียด นี่ในขั้นก็ได้ไล่บาทเหล่ากับตอนเดียวไปร่วมกับพระป้าในคืนที่เรานับยศพี่น้องมารวมกัน ตักแม่ยาป่าโชกกันไรมั่งดังเม็ดได้จ้องจ้องเส้นเลือดแล้วน้องนะ
ครับครับสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาท
ครับแต่ตึงนี้ในขั้นนี้เราเลยตึงที่เขาตรงไม้เราเล็กเดียวต่อเดียวรวมรวมกันนะครับแล้วก็เรานี่ไปอยู่หลายกิ้งกันสักพัก
ไป ชื่อไกลๆกันแล้วนะครับ
ไม่ไหวเลยอยู่กับเจ้าคุณหยดไปอยู่กับเจ้าคุณแยมว่า อยู่กับเจ้าคุณหยดอดกินในนุ่มจีนกันนิดนะ
อยู่แต่ในกล้องนี่พี่เดียว
ครับอยู่อยู่แต่ข้างกลองตรงนี้ครับเอ่อแล้วก็ เป็นพระสมมาตากับอาจารย์นะครับอาจารย์เจ้าวาด พระสมมาตาแกก็ไม่ไม่ ไม่ตื้อตัวแบบนั้นนะครับไม่ตื้อตัว อย่าว่าแต่ไม่ตื้อตัวแล้วกับพี่น้องเลยคืนขึ้นบนโรงผมก็ยังไม่ตื้อไรไป นะครับไปหยามปองไปแต่ว่าไม่ เป็นเป็นพระที่น่ารักเป็นพระนักพัฒนาที่ เอ่อแกก็ดีใจมากที่ว่าได้รู้ข่าวว่าผมได้มาแสดงในวัดนะครับ อาจารย์ว่าแกถ้าว่าอีรับมันไม่เบียอีรับจังว่าไม่รู้อีตำปลือ นะครับมาตามวันลูกเดียวนี้ถ้าว่าเอาเบียร์เต็มนั้นโยมเอาเต่าด้อยนี่โรงนี้แต่คืนนะครับตามผมตีข้างด้อยกับแกยืนอยู่ ผมว่าแปดเบิ้ล แก เลื่อนลงพี่น้องเลื่อนลงทำไมวอนยุ่งเรียบร้อย ดีว่าวอนในกองเล็กเวทีไปที่จริงเป็นลม แกว่าแปดเบิ้ลเรียบร้อยแกน่าไม่ได้รับ นะครับแต่ว่า วันนี้ก็เราได้มาให้โดยที่ว่าไม่เอาไรถึงกลางวันกับเวทีกลางเที่ยงก็ตั้งโต๊ะเพื่อจะได้ทำบุญรวมกันนะครับเอาเรามาว่ากลอนเซ่กันมั้งน้องนะ
อ่าได้ได้ครับเดี๋ยวได้ให้ป้าบ้าน
ครับผมได้ได้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวกันกันเราตั้งไว้หันเลยครับพี่น้องอย่าเลยเป็นลังหูนะครับใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้เรื่อยๆครับ ขึ้นก่อนเลยลูก
เอากลอนสีมากับไงกระชับเวลา
เออมากับไม่กระจับเวลา
เดี๋ยวเชิญพ่อแม่ได้รวมแม่พาป่าพี่นะ
เออพ่อแม่ได้รัวแม่ป้าป้า
แล้วพี่น้องที่มา พี่น้องเออ ข้าไปหาหนุ่มจีน
พี่น้องที่มาก็ไปหาหนมจีน
เพราะขึ้นชื่อและพี่น้องเออวัดที่พระถือศีล
เออขึ้นชื่อวัดที่พระถือศีล
ออกเลยน้อง ให้บุญยืดมันนุ่มจีนนะคุณแม่นะที่เต้นปีนปากคม
หนุ่มจีนที่เต้นปีนปากโก
ตานปีนฟาดโพ
เรารวมสามัคคี กับพระพุทธพระสงฆ์พระธรรม ถ้าเรามีข้าวยำเราต้องมายำปลาหอม
ออกก้าวยามแต่เราต้องมาโอ
ข้าวยำและวันนี้ญาติโยมขอให้โอมสิทธ
พอิญาติโยมแล้วอมสิทธิ
ติดตี
อเสร็จแล้วไว้โอนน่าจะส่งพรสี
ให้
ฮันและน้องนะให้มาส่งบอลสิ
ราจงพรสี
มาทำบุญวัดนี้มีแต่ลาภแต่ยอดปีนะ
วังนี้มีแต่ลาเต
ว่ามีแต่ลาแต่ยอ
ยอ
เหมือนชื่อเจ้าอาวาสและที่ประกาศกากฏ
น้องเออ
โอเจ้าอาวาสประกาศมากฏ
เจ้าอาวาสชื่อยอด พี่น้องเออเจ้าอาวาสชื่อยอดอย่าซึกหมดเหมือนแยม
โอชื่อยอดอย่าซึกหมดเหมือนแย่
อย่าซึกหมดเหมือนเย็บ
พอล่วงหยดน่ารักแล้วเป็นคนลักแหลม
โอ้น่ารัก
ว่าน่ารักน่าเป็นคนลักแหลม
ช่วยต่อเต็มให้วัดว่าเจริญ
โอต่อแต่ไม่หวั่นว่าจะเริญ
ไม่คอยพูดมากอาจารย์ยอดแม่เออ นะแม่นะ เพราะว่าตานกี่เกินนะ
พูดมาแล้วเพราะว่าตานกี่เก
ว่าตากี่เกิ
ให้วัดนี้เจริญเหมือนชื่อเจ้าอาวาส
ิน โอเจริญแล้วเหมือนเจ้าอาว
เหมือนเจ้าอาวา
เหมือนกับนางโนราแล้วก็มาไห
าส
ประกาศ
มโนรานามาว่าประกาศ
เราต่อไว้ไม่ให้ขาดนะพี่น้องนะ เป็นญาติพุทธองค์
ไม่การแล้วเป็นญาติพุทธองค์
มีตาล่วงลาบตาล่วงเออผู้สูงส่งแล้วนะ
หลวงลาบอนี่แลผู้สูงส่ง
ได้ดำรงทรงมานาจีวร
พอดำรงมาพอ จีวร
แม่เอ้ยจิตสัมมาตาได้ควังพระสอน
พอสัมมานาได้ควังพระสอน
ตาล่วงสุของค์กรตาล่วงเออให้เราย้อนเย็นใจ
องค์กรให้เราย้อนเย็นใจ
สมภารตุกองค์นี่มาทรงปอนศาสตร์ ควักสำเนียงสู้มิตรญาติเปลี่ยนกลอนไม่ตะนอง
มิตรญาติแล้วเปลี่ยนกลอน
ว่ากลอนนกกันแล้วเอ้า
ว่ามิตรญาติเปลี่ยนกลอนมา
ก็ขอให้สุขลาบยศปรากฏไกล คิดไรได้นานละสมพันนา
คิดไรได้นานแล้วสมพันนา คิดไรได้นานนะสมพันนา
ตีหนึ่งตึงมานะต่อเดียวใจแล้วมิตรไม่อย่าไปเสียแม่นะ
มิตรไม่อย่าไปนะแม่นะ อ๋อมิตรไม่อย่าไปนะแม่นะ
ละตีสิบสองพ่อแม่ได้แห่ป้าป้าได้รำรารำร้องหน้ากลองยาว
ยังรำรองแล้วหน้ากลองยาว
รำรารำร้องแล้วหน้ากลองยาว
แล้วมากันพี่น้องเออคนผมจ้องผมมาแล้วแม่นานี่คนผมจ้องผมพอกลองยาวตุ้มตุ้มย่ำหนุ่มเจ้าเจ้า
ยาวตุ้มตุ้มยำนมสาวสาว
บอกกลองยาว
ตุ้มตุ้มยำนมสาวสาว
และเรื่องนี้ไม่โซพระพินโยข้าว
ไอ้น้องเชื่อปีเบา ไม่เต้าได้นะน้องไม่ก้าวหรอก
แล้วรางวัลท่านนายกนะท่านวีสุด
ขอบคุณครับ รับบุญนะครับรวมบุญครับนะครับรวมผมกัน
ประดุจดังทองนะอันปองใส
ประดุจดังทองอันปองใส
ประดุจดังทองอันปองใส
รวมบุญมาพนาน้องเดียว
แม่เอ้ย ชาติแสนดีใจตุกสมัยใดนายกพร ตุกสมัยนายกพร บังอ่อนยืน
ให้อย่างยืนนะครับ
อ่อนเย้ยตุกสามให้นายกบอนบางอ่อน
นาอ่อนยังยืนก็ให้ประชาชนน่าได้พึ่งพา จริงไหมล่ะน้อง
จริง
ได้พึ่งพาเหมือนว่ามีพาใหญ่หนึ่งพึ่ง
เหมือนว่ามีป้าแล้วใหญ่หนึ่งปืนเหมือนว่ามีป้าใหญ่หนึ่งปืน
เป็นผู้นำที่โด่งดังเพราะจิตยังยืน
พี่เออจิตยังยืน
มาช่วยเหลือลูกชายเพื่อไหว้ส่วนบุญ
ช่วยเหลือลูกชายแล้วได้ส่วนบุญ
รับส่วนบุญนะครับคุณแม่
ช่วยเหลือลูกชายได้ส่วนบุญ
นะครับ
นี่เพราะความกรุณติตนุลสนับโปรทานและครับที่ได้นับเออนุน
และกับได้นับนุน
เออโปรทานและครับได้นับนุน
อีกซ้ำรอยใส่ขันขอบคุณและแม่
ไม่รู้ใครนี่
ชื่อไรล่ะจ๊ะ สามรอยใส่ขันแม่มาปันบุญ เรามาหุ่นความดีเป็นสีใจ
มาหุ่นความดี
แล้วสีของใจเรามาหุ่นความดี
ของใจ
แล้วขอบคุณคนดีแม่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าออกนามนะ นี่ว่าแม่คนงามนะแกชื่ออะไร
ว่าแม่คนอามนะว่าชื่อไร ว่าแม่คนอามนะแม่ชื่อไร
หยิบเบียร์เสียตังค์นะด้วยตั้งใจ
มันแล้วแลแลแกตั้งใจ
ปลาใส่กราบกรานในวันที่ผ่านมา
ใจกลับบ้านวันที่ผ่านมา
เอาปลาใจกลับกลานวันที่ผ่านมา
แม่จบจากทำบุญตังทำบุญจังด้วยความตั้งหมายด้วยความรักใครนะยายนะ
ออกความรักใครแล้วนะยายนะ เพราะความรักใคร นะยายนะตอนนี้เหลือสิบนาทีจะสิบสองนาฬิกาแล้วร้องเพลงควักยายา
เออ ก็
ที่วัดว่า
ทำบุญ
น้องมาทำบุญควักยายา ที่มาทำบุญ
ทาง คณะกรรมการก็วัด เอาขั้นมากไปกรอกยาวก็ได้ไว้ครู
นะครับ นะครับ
รับส่วนบุญนะพี่นะ
รับบุญนะครับรวมบุญได้เลยครับขอบคุณมาครับขอบคุณมาครับ นะครับอีรองเพลงให้กว้างแล้วครับแต่ว่าดนตรีเราไม่ได้ซ้อมกันที่นะครับนะมือคีย์บอร์ดครับ เพิ่งมาแต่
แต่กัวลาลัมเปอร์ครับ
ครับไป
ไปได้ เมียยมปิกัตจู
ไปโยโนนะครับคนนี้นะครับที่ว่าโอ้โหแต่ว่าเพลงผมที่ ที่หัว นะครับคนนี้กับดังไปตัวหมดนะครับ ขอบคุณมากๆกับ พี่น้องครับให้รับบุญกุศลทุกตัวคนทุกท่านนะครับผมและการทีมงานของ มโนราน้องออดน้องปิญโยแล้วก็ ให้จำคำนี้เอาไว้นะพี่น้องนะว่าถ้าพวกเรายัง ถ้าแม่หยาส่งเสริม ให้ลูกหลานยังมีงานทำอย่างใดเล่นนั่งอย่างใดรำโนราถึงเศรษฐกิจปันปลือก็ตามแต่และ สาธุครับสาธุครับสาธุนะครับ ถ้าแม่ยานางยังส่งเสริมลูกหลานครูหมอโนราครูหมอนั่งยังส่งเสริมไม่มีงานทำให้มีงานทำตลอด ก็แม่ยานางเราจะสำเร็จได้แน่นอนนะครับ นะครับพี่น้องครับเราก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนั่งน้องเดียวและทีมงานขอบคุณพี่น้องครับโอกาสนี้พบกับกลองยาวและก็รวมให้ขบวนผมผ้าป่าสามัคคีสาธุบุญทุกท่านครับ